สำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาแชร์เกี่ยวกับโกโก้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์กล้าโกโก้ที่เราจะนำมาปลูกเพิ่มที่สวนของตัวเอง แล้วก็นำไปให้ลูกไร่ผู้สนใจปลูกโกโก้นะคะ ที่สั่งจองไว้ นี่ก็จะเป็นพันธุ์กล้าโกโก้ของเรานะคะ โกโก้นี่นะคะปลูกง่ายดูแลง่ายแค่ใส่ใจนะคะ สองปีก็เริ่มติดดอกออกผลให้เห็นแล้ว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องโกโก้ของจังหวัดสระแก้วของเรา ต่อมานะคะเราก็จะมีการไปใส่ปุ๋ยบำรุงให้กับต้นโกโก้ที่สวนของเรานะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาใส่เป็นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนี้นะคะเราจะใส่สองต้นต่อหนึ่งลูกนะคะ เราก็จะต้องดูแลรดน้ำบำรุงเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดปี โกโก้นี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนโกโก้ แล้วเราก็จะมีจุดรับซื้ออยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ เราจะรับซื้อผลสดกับลูกไร่ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่เรามาแชร์เกี่ยวกับเรื่องโกโก้ในช่วงนี้นะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโกโก้ในรูปแบบต่างๆนะคะ ทุกคนก็สามารถมาเรียนรู้ศึกษามาหาที่สวนของเราหรือมาขอคำแนะนำกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าทุกคลิปที่เราทำขึ้นมาจะเป็นสาระแล้วก็ประโยชน์สำหรับผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านค่ะ